ขวายกขึ้นมาจังหวะนี้ ตีศอกว่า แล้วก็ไม่ได้จังหวะ ก็จะสับเหมือนกันนะ จันหนึ่ง ทุ่มมายัง 19 19 ลูกนี้ โอ้โห โดนแซนด์วิชล้มลงไปแล้วก็ จังหวะนี้ครับ ใจเย็นนะอาจารย์ฮะ ใจเย็น อาจารย์ฮะ อาจารย์ฮะ ใจเย็นครับอาจารย์
ไปข้างนอกแล้ว มันนัดแล้ว ไม่ไป
อาจารย์ครับ ขออนุญาตฮะ ใจเย็นฮะอาจารย์ฮะ ใจเย็นครับ
ผมเป็นตำรวจ ผมเป็นตำรวจ ขออนุญาตนะครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ถ้าใครจะต่อยออกนอกครับ คนไม่เกี่ยวข้องออกนอกสนามก่อน คนไม่เกี่ยวข้องออกนอกสนามก่อน คนที่ไม่เล่นบอลออกเลย คนที่ไม่เตะบอลออก ถ้าใครอยากมีปัญหาไปข้างนอก อย่ามามั่วสนามนะครับ ขออนุญาต ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ผมยังไม่ยุ่งเลย คุณเข้าไปทำไมอ่ะ คุณไม่เกี่ยวออก อย่าเลอะเทอะ
เขามาการกุศล
โทษพี่